สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่นุ่มพาเที่ยวนะคะ วันนี้แม่นุ่มจะพาทุกท่านไปเที่ยวสวนทุเรียนกันค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านแลง จังหวัดระยองนะคะ เส้นทางที่ไปสวนนะคะ จะมุ่งหน้าไปทางเดียวกันกับสวนพ่อทองใบค่ะ คลิปที่แล้วแม่นุ่มพาไปดู มังคุดนะคะ คลิปนี้แม่นุ่มจะพาไปเที่ยวสวนทุเรียนค่ะ ตามเข้าไปชมในสวนกันเลยค่ะ นี่นะคะเรามาถึงที่สวนแล้วนะคะ ในสวนก็จะปลูกทุเรียน มังคุด ลองกอง แล้วก็เงาะนะคะ แต่วันนี้แม่นุ่มจะมาเน้นเรื่องทุเรียนค่ะ นี่จะเป็นทุเรียนนะคะ ต้นนี้ทุเรียนเขาจะยังไม่ตัดหมดทุกลูกนะคะ เขาจะเหลือทุเรียนไว้ที่ต้นประมาณสักลูกสองลูก เพราะว่าเอาไว้ให้ อาหารมันขึ้นไปเลี้ยงค่ะ มันขึ้นไปเลี้ยงลำต้น ถ้าเราไม่เหลือไว้ต้นทุเรียนมันจะตายนะคะ เราต้องเหลือลูกไว้เพื่อให้สารอาหารขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้นไว้ เพื่อปีถัดๆไปทุเรียนจะออกผลให้ทางเจ้าของสวนอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูไปชมภาพทุเรียนกันเลยค่ะ ไปเลยจ้า
นี่ดกดี อันนี้ก็หมอนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเขาเอาไม้ไอ้นั่นเขาไว้ทำไมตรงนู้นน่ะ
มันกิ่งมันบอบบาง
อ๋อ
มันต้องค้ำถ้าไม่งั้นหัก
โหกิ่งนี้ลูกดกมากเลย ฝนตกต้อนรับเราอ่ะ เอ้า มีลองกองอยู่แทรกด้วยอ่ะ มีต้นลองกองแทรกด้วย
ใช่ วันนั้นผมมาลองกองมันสุกอยู่นะ แต่ว่าวันนี้ทำไมไม่สุกไม่รู้
โอ้ย ยุงแม่ ฝนมันตกนะยุง อันนี้ต้นทุเรียนค่ะ มีลูกยังไม่พอเก็บนะคะ อันนี้ลูกยังเล็กอยู่นะคะ นี่ต้องเอาไม้ค้ำไว้นะคะ เพราะว่ากิ่งมันอ่อน เดี๋ยวผลทุเรียนจะเสีย เรา